ทำแบบพวกงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยหรอหรือว่าแค่แบบช่วง ช่วงวิว
โอเค test ไมค์อ๋อใช่เบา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  <laughs> แอบฟังไลฟ์อยู่ จุ่มไลฟ์อยู่ ใจเย็นใจเย็น รู้แล้ว โอเค นี่ test ไมค์ก่อน เมื่อกี้ test ไปรอบนึง อ่า เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ เปิดโอเคลำโพงเรียบร้อย เดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งขอประมาณสักสองนาที โอเค เปิดไมค์เรียบร้อย โอ้คลิปที่แล้วไอ้ โอ้ ลืมเปิดไมค์ไอ้ห่าเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ดิ คลิปเปิดไมค์แล้วแต่ อ่า ไมค์มันรู้สึกว่าสายมันมันหลุดหรือหลวมนี่แหละ ก็เลยต้องอัดใหม่ ไม่ใช่อัดใหม่ดิ แม่งต้องตัดคลิปแบบไม่มีเสียงพูดอีกแล้วอ่ะ โอ้โห นี่จะสองคลิปแล้วนะ ไม่ใช่สองสิจะขะจะสามคลิปแล้ว ไอ้เวรเอ้ย อัดอย่างนาน อัดอย่างนานไอ้ห่า ต้องมาตัดแบบนั้นอีก ตัดอย่างนานเนี่ยนะ มันตัดยากอะ ตัดไม้ เก็บ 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 ฟาร์มยาวแป๊บ ต้องตัดหาไม้หาหญ้า เตรียมตัวสำรวจไปหาหมู่บ้าน แต่คอมเมนต์แต่ละคนบอกแล้ว แบบทุกคนแบบให้ความรู้เยอะมาก จนแบบไอ้ลิงบาบูนเราเริ่มมีความรู้ โอ้โห อยากรู้ว่าถ้าถ้าขาด <laughs> ขาดคนดูมันไม่มีแบบคอมเมนต์อะไรแบบ น่าจะน่าจะแย่ ปรับแป๊บ แย่ว่ะจะลงไลฟ์แล้ว ลุย สำรวจยาวๆ เก็บของด้วย เก็บได้ยังพอดี เก็บ เก็บ มา มานี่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 ตรงนี้ตรงนี้ เทียตัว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  เสร็จโจร รู้เทคนิคการตีการสู้แล้วก็สบายขึ้นเยอะ ไอ้แมงมุมเอามานี่ไอ้เปรต เสียงดัง ต้องไปตามถนนไปเลยอย่างแรกขอเก็บเสบียงก่อน ตกใจหมดไอ้เปรต ตกใจหมดไอ้ห่าคนนี้ยิ่งขวัญอ่อนอยู่ด้วย โอ้ นั่นอะไรน่ะ ที่ดี อืม เยี่ยม อีแมงวัน ไม้หกพอไหมวะ ถนน ฉันต้องการถนน ฝนตกแยะ มึงจะฝนตกทุกคลิปไม่ได้ มึงจะตกทุกคลิปไม่ได้ มึงจะตกทุกคลิปไม่ได้นะ จริงๆอะคือมึงตกทุก เอ้ยไม่ใช่ทุกคลิปดิ ไอ้สอง สอง part ที่แล้ว มึงก็ตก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  ตกเหมือนมึงไม่เคยตกมาก่อนน่ะ มึงเป็นอะไรกับกูมากปะ อ้าว ตกต่อหน้าต่อตากูเลย เก็บ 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 แม่งโตแยะ เป็นอะไรกับกูมากวะ ยาว ดีไม่ดีไม่รู้จะเก็บไปก่อน ถนนอยู่ไหนวะลืมแล้ว ถนน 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 ถนนหนทาง นี่ โก หมู่บ้านอยู่หนใด ชิ้น โอ้โห ต้องเลี้ยววกกลับ เหลือเชื่อ ตั้งแคมป์ อืม ตัดไม้ โอ้โห จันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำตะลองเต็มตลิ่ง ความพัง เยี่ยม ไม่มีประโยชน์อะไร มึงมันไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวค่อยตัดไม้คืน ตัด ไอ้ต้นไม้เนี่ยไม่มี ไอ้ต้นไม้มี ต้นไม้นี้ไม่มีประโยชน์สุดแล้ว เก็บ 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 ปลูกได้ ฟืนได้ ทำอาหารก็ได้ ร่มก่อน ไหนใกล้ไหน ทำอาหารเผื่อเลย อืม ไม่ไหวไปพักคอนอนก่อนก็ได้นะ ตามถนนหนทาง Let's go เก็บดีครับ รออะไรอ่ะ ว้ย อย่าไปอย่าไปเอ้ย นี่มัน ของฟรี ขอบใจ ถนน วิ่งเลย มันเดินเร็วได้แค่นี้เหรอวะ มีสองแยกอะไปแยกนี้กัน แยกซ้ายแยกขวา เมื่อไหร่มันจะถึงวะ หมู่บ้านเนี่ย อุตตะ ผึ้ง ตัวแดงเนี่ย ไม่ยุ่ง ไปบนแล้วกัน นี่นี่เจอแล้วหนึ่ง เจอแล้วหนึ่ง เจอแล้วหนึ่ง เอามีตัวเดียวเลย ไหนก็ไหน มาเป็นเพื่อนหน่อย มาเป็นเพื่อน บัดเดี๋ยวนี้ หลุมศพกับบ้านหมู ตัดไม้เลย โอ้ตัดแล้วได้ค่าสติโคตรเยอะเลย นี่เสียงที่เขาเรียกว่ามิตรภาพ เปล่าไม่รู้แต่เก็บไว้ก่อน นี่ก็หมู่บ้าน นี่ก็บ้านเว้ย โอเคเจอหมู่บ้าน ไว้สองลังเลยเหรอ อันนี้ก็บ้านเว้ยเฮ้ย ช่วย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 ไปช่วยไปช่วยไปช่วย ช่วย เก็บ ช่วย เก็บ ช่วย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  ช่วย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  อะแยะมาอีกแล้ว อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษกูขอโทษ นึงนึง ให้ แล้วเลิกตีกู โอ้อ๋อโอเค ดีมันไม่ใช่อย่างที่กูคิดว่ามันจะไปต่อย
เราต้องเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเรา แต่ตอนเนี้ย วันเนี้ย
ของจะเต็มแล้ว แม่งมาอีกแล้ว ไป ไกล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  นี่ก็บ้าน ช่วย ช่วยช่วยช่วย เก็บ ช่วยช่วยช่วย เก็บ ไปช่วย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  ช่วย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  โอ้ ช่วยช่วยเก็บ เก็บ ไอ้แกะ ตั้งแคมป์มัน มันจะเจอหมู่บ้านไหมวะ
กินไปชิ้นนึงก็น้ำตาไหล
ตัดไม้ หมู่บ้านสักที่เลย อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บ้านอย่างเงี้ย นะ หาที่แม่งหลับนี่เลย ดูไปดูมาก็น่ารักตะมุตะมีดีเว้ย มันจะไม่น่ารักไอ้ตรงที่มัน ไอ้พระจันทร์เต็มดวงเนี่ย ไอ้ไอ้นี่ก็หลับมีโอกาส อยากฆ่าแม่งชิบหายเลย เรายังไม่พร้อมที่จะสู้บอสเพราะฉะนั้น Time Lapse อีกนิดนึงไฟมอดพอดีเยี่ยม หาพรรคพวกเพิ่มไปไหนมานี่ อืม ไป อีกตัวนึงไปไหนอะ อ๋อนี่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 เมื่อกี้เจอรูอะไร นี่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  ไปเลย หัวบังไว้ห่า ไปไกลดี ไปไกลดี นี่ ลงลง ไม่ง ซัด ไปที่อื่นก็ได้ กูไม่ง้อกูไม่เค ตายห่าวแล้วมั้งรังนี้ โอเคยัง นี่อีกหลังหนึ่งเว้ย มา มากับข้า อะไรไปสำรวจกัน ช่วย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 ไปช่วยไปช่วย เราจะไม่อ้าว ไม่น่าห้าวเลย ไม่น่าห้าวเลยตู โอ้โหโคตรไกลกูไม่ไปก็ได้ ไม่ไปก็ได้ ลืมดูแล้วมันมีหลายตัว โอ้โหและค่าอาหารปกติ แล้วเมื่อกี้เบอร์รี่กับแครอทยังเยอะเลย ไม่ดูว่าโอ้โห เราเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องไปอีกทาง ตามหาหมู่บ้าน มันจะมีทางไหนบ้างวะที่ทำให้แบบหาหมู่บ้านเร็วขึ้น ไป สิงมา ไปแล้วของแล้ว แล้วของพวก ไป ยาวๆ เร็ว ยังไม่ขึ้นยาว กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย กูทำอะไรผิด
Two thousand years later.
คืนมา โหยังเยอะอยู่เลยอ่ะ เอาหนีก็ได้ สี่ตัวห้าตัว หมูกูตายป่ะนะ ก็ไม่น่าเหลือ ยี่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  นี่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 เมื่อกี้อะกะโหลกอะไร ไม่รู้ไม่สน หนีก่อน โอ้ Jesus Christ เฮ้ยเกือบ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 แล้วกูเกือบแล้วกู คงไม่ใช่ตูดหมูใช่ไหม โอ้ด้านล่างเลย สามชั่วโมงเลย เฮ้ยนั่น Holy shit เฮ้ยมันคืออะไร แต่แอนิเมชันการกลิ้งอะไรนี่ทำมาดีเว้ย สอดแม่งไหมฮะ ซัดแม่งไม่ฮา โอเครอเช้าก่อน แล้ว โอเค อย่าเพิ่ง โอ้ยหนอ ไอ้ห่าเอ้ยทิ้งอะไรอ่ะ นี่แน่น อืม อย่างน้อยต้องเจอวีเวลหมู่บ้านหน่อยละ แล้วกูต้องเจอแล้วว่า อุ้ยแกะแกะหรือแพะ อะไรก็ได้แต่อย่าไปโผล่ไอ้ป่าดำๆ โอ้โหค่าสติลดเลยจนขี้เลย อืม โอ้โหรังใหญ่ด้วย มีแต่ดอกไม้ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ โคตรไกลเลย อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะเจอหมู่บ้านสักที เก็บดอกไม้ ให้โลกนั้นมันสวยงาม เนี่ยอะไรก็ไม่รู้อยากไม่อยู่ไม่อยากอยู่ใกล้ ค่าสติรถก็เชิญดิ อืม เฮ้ยนี่มัน ปะกันนะ ไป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 เดิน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  จะซ้ายหรือขวาไม่รู้แต่ไปกัน ไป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 เร็ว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 เตรียมตัวเตรียมตัวไปคิดเรา ไปจะเวทต่อยกดัมเบลต่อ fucking shit ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ผมไม่ได้มาขโมยไข่ ใจเย็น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  โอเคคนเดินผ่านทางมาเท่านั้น น้ำแข็ง ไว้ตรงนี้จำไว้กัน ถนนมันจะยาวไปไหนวะ ห่วย ไปแล้วเดินย้อนกลับเยะ โหอย่างไกลเลยห่อเอ้ย มันต้องเจอ ไม่เจอ ถนนมึงทำมาทำไมถ้าไม่เจอ
Two thousand years later.
ปักหลักที่นี่ก่อนก็ได้ไม่ง้อโว้ย ไม่ง้อ หมด กิน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เฮ้ย โอเคขอจบคลิปขอจบคลิปเท่านี้ก่อนละกันนะนะก็ ไอ้ห่าเอ้ยหมู่บ้านต้องหาตรงไหนวะถ้าจำไม่ผิดมันจะแบบชอบอยู่แถวป่าอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ถ้ายังไม่เจออีกนะ ไม่เจอนะ บอกเลยสร้างบ้านแถวนี้แม่งไม่แคร์ดีไม่ดีไปสร้างแถวนู้นเนี่ย มันต้องมีสักที่แหละ ไปปักหลักตรงนี้นะอย่างแรกเลย อย่างน้อยขอขุดหินนิดนึง นิดนึงนิดนึง ไปจบ พัง ไม่ จำไว้นะบ้านชั่วคราว จบ